ทำไมโรงเรียนเรามีใบเตยเยอะจังเลย
งั้นเราลองไปสำรวจกันดูไหม
ใบเตยมีส่วนประกอบอะไรบ้างหรอ
มีใบ และมีราก
แล้วใบเตยเอาไปทำอะไรได้บ้างล่ะ
งั้นเราไปค้นหาในห้องคอมดีกว่า เจอยัง
โอ้ใบเตยใบเล็กนิดเดียวสามารถทำอะไรได้เยอะเลยเหรอเพื่อน
ใช
ใช่
่ ทำขนมก็ได้ ทำขนมโคก็ได้ด้วย
ทำสีจากใบเตยก็ได้ด้วย
และสามารถยังทำน้ำได้ด้วย
ที่บ้านเราแม่เราเคยทำน้ำใบเตยให้กินด้วยล่ะ
ผมก็อยากลองกินช่วงนี้อากาศร้อนๆ งั้นเราลองไปทำน้ำใบเตยกันดูไหมล่ะ
ขั้นตอนการทำน้ำใบเตยมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ
ใบเตยค่ะ
น้ำเปล่าค่ะ
น้ำตาลและเกลือครับ ช้อนและเตาค่ะ
ตอนแรกนำใบเตยมาหั่นค่ะ
ขั้นตอนต่อไปให้เอาใบเตยมาโขลกให้มีสีและกลิ่น
ขั้นตอนต่อไปเอาใบเตยไปต้มในน้ำที่เดือด
นำต้มจนกว่าน้ำจะเปลี่ยนสีและมีกลิ่นหอม เมื่อได้สีที่ต้องการแล้ว เอาน้ำใบเตยมากรอง เพื่อแยกกากออก ตอนต่อไปเทน้ำตาลเทน้ำตาลลงสามช้อนโต๊ะ คน คนให้เข้ากัน น้ำใบเตยที่ได้มาใส่แก้ว
อืม สดชื่น